ตะวันยอแสงแสงรำไรไกลอัสดง ยามค่ำลงนะอยู่ที่ดง ชายป่า ทุดงเดียวเดินเดียวเปลี่ยวเอกา ยามค่ำสนธยาจะพักกายาที่ไหนกันหนอ โอ้พรหมลิขิตชีวิตช่างแสนลำเค็ญ ต้องบำเพ็ญใช้กรรมที่เคยได้ก่อ ไม่ติดลาภสรรเสริญเยินยอถือธุดงค์สิบสามข้อแล้วเน้นหนักประจักษ์ใจ โปรดทำบุญใส่บาตรให้หน่อยเถิดนา แล้วจะสวดยะถาสัพพีให้ หากอยู่จบพรหมจรรย์กันวันใด จะกลับมาสอนทำให้ผลบุญทำไว้กับพระธุดงค์ จงโชติช่วงสว่างไสวในสัมปรายภพ หวังประสบพบธรรมนั้นตามประสงค์